พี่น้อง ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ โอ้สุดยอดอีหลี นกอิหยังก็จะมาหลายแท้พี่น้อง แถว อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เพิ่นเฮ็ดนาปังเด้อค่ะ นะคะ นกเต็มเลยนะคะ มา นะคะเป็นน้ำคลองนะคะ สุดยอดอีหลี นะคะ งวดว่าหันแม่ฝันว่าเขาจะเอาไก่มาให้ตัวหนึ่งเนาะ ก็พากันตี1991ว่าน่ะรวยมาเลขออกแล้วจังว่าไก่ตายเนาะ
แม่นครับ โอ
ก็นั้นหลัง
มันก็ 09
้
จากเลขออกเราก็เลยมาฝันต่อ
ครับ
งวดเนี่ย
ฝันต้องงวด
ก็ฝันมาได้ขี่รถเจ้าของ เอากูก็ขี่รถเป็นว่า
รถคันใดแม่
มอ
ขับเอง
รถเพิ่นออกไหม
ไซค์
ขับเองต่างหาก
รถมอไซค์
อืมรถไหม้ซ้
ออกไหม
ความเป็นจริง
มันขี่รถบ่เป็น
แม่ติงขับรถบ่เป็นเลย
บ่
อ้าว
กับฝันเจอแกอัน กุญแจมันนำ ก็เลยมาเบิ่งให้แม่เนงมาเบิ่งให้มันเลยเป็นอัน057
อืม
ำ057
เลขกุญแจเลขกุญแจ
นี่กุญแจ
057
ทะเบียนรถว่าทันได้ได้
อี
บ่
ทะเบียนมาท่าน
โอ
อ๋อมันเป็น
ใด้
ทะเบียนยังบ่
ทะเบียนมันได้
เพราะจะออกได้เดือนเดียว
ได้
อืม
มันบ่ทันได้ดอก
งั้นละออกได้เดือนเดียว
เอากูก็ขี่รถเป็นว่าขี่ไปทางถนนลอยลอยลอยไปขี่บักหันพุ่นละวัน
อืม
ขี่บ่เป็นขี่บังหันหมดแล้วลากไป
ที่ว่า
ขี่บักหันแต่ว่า
ขี่
อืม
ใครตะบ่
ผู้คุ้มน้ำกลนมันแม่นอันไทเฮียนซองไฟให้
ใครตะ
แม่
อ้าว
เออ
ผู้ตายแล้วนะผัวเพิ่น
เอา
เอาคือมาซองไฟข่อยเอาไปยังเอาเปิดอันไปยังอันขี่รถบ่เปิด
คนหัวคนลูก
คนหัวกับลูกคือกัน
ไฟตารถว่าซั่นว่า
เอา
คนหัวคนลูกจ้า
เอา
เขา
ความเป็นจริง
คันเบาเรื่อง
เด้อ
อันความเป็นจริงพ่อบ้านแม่นี่ตายจักปีแล้ว
มูนี่มัน เป็นโดด
โดนเลยเนาะ
เอา
มันเป็น10ปี
ถึงแต่ร้านหน่อยได้ปีกว่า
วันนี้ได้ 10 กว่าปี
10 ปี
สิบ่ 10 กว่าปีแล้วบ่
10 กว่าปีแล้ว
เอ้ยข่อยมาอยู่ เรายังอยู่เด้
8-9 ปี 8-9 ปีนี่
ข่อยมา 57
8-9 ปีติ
ละว่าเท่าแต่นี้ดอกว่าเท่าแต่พ่อ10ดอก
8-9ปีนี่ล่ะ
มา 57
8-9 ปีนี่ละ
แล้วตายก็สิบ่ 58
ในฝันนี่แม่ถือกุญแจบ่
แล้วตายยังบ่ทำแหล่อยู่เราบ่เรารุ่นบ่ทำ
58 59 นี่ล่ะ
แต่ถือกุญแจไปห้อยไว้เหรอ
โอ้ก็สิว่า มันเป็นเลขอยู่กุญแจติ
เอาเบิ่งแล้ว
ครับ
ก็ 057น่ะ
อืม 057นะครับ
อืม
เลยสิซื้อ5775นะ
ครับผม
แล้ว ในฝันนานพ่อบ้านเป็นผู้อยู่
อันเป็นผู้ถีบจักรยานก้นส่องไฟให้เพราะว่าขี่มอไซค์บ่เปิดไฟนะ
ผู้ส่องไฟ
โอ้ผู้พรผู้
มอไซค์บ่เปิดไฟตา
สามีที่เสียไปแล้วซองไฟต้องกลให้
เออ อืม
แม่ขับอย่างเดียวแม่บ่ได้เปิดไฟตา
เพราะว่า
เว้ยไป
อื
รถ
ลอยๆเพราะปันของเป็นคนนั้น
ม
บิดอย่างเดียว
เอาไม้มาให้น้ำเนี่ย
เลขกุญแจรถมันมีแค่3ตัวบ่แม่
ให้
แม่น
057
นั่นล่ะ
เป็นรถใหม่เนาะแม่เนาะเพิ่งออกมาเนาะครับ
รถใหม่แล้วเขาก็ได้สี่สองเดือน
อีเมียเราที่แรกเราเว้าเราบ่นึกว่าเราฝันเด้เออแม่น เรานึกว่าเรา เห็นรถนี่ว่าเป็นเลขอะนะเพราะเขาเว้าเรื่องรถเรารู้สึกว่าเป็นเลข
เสด็จขึ้น
เรื่องแรกเนาะ
ตีสี่ตีสี่ครึ่งนั่น
เอ้าตอนนี้รถก็เป็นเลขเทศแล้วว่ะ
ฝันตีสี่ครึ่งฝันมื้อใดแม่
เอาฟันได้
งวดต้องงวด
งวดต้องงวดไหม
โอ้ฝันแต่
เลขออกแล้วแล้วฝัน
เออเลยออกฝัน
มีเจ้างวดเนาะ
อันนั้นละ บ่ฟังสิดอกก็อย่าไปมันปานใด
กุญแจมอไซค์
อ้าวก็จังว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่
ครับ
เราก็บ่รู้เลยเนาะ
เข้าบ่เข้าเฮาก็บ่รู้
จนว่าลุกขึ้นมา เบิ่งเลขกุญแจแล้วนะ บ่เห็นมีว่า
อืม
บัดอันเบิ่งอันพ่วงบักตองมันขี่ให้ยายแดงมาเบิ่ง
มันเอาอันนี้มันนั่นเอาดอกมันที่บ่มีพวกอันนี่กุญแจแบบนี้
อันเป็นเหล็กกันเนาะเป็นเหล็ก
ครับ
ของข่อยเก็บไว้เด้ตัวนั้น
อืม
เออ
เก็บไว้ตัวนึง
เอ้า
รถคันนี้เพิ่งออกบ่แม่
ออกวันที่1อันมกรา
อืม
อุ้ยหัวตาออก
เดี๋ยววันนี้
ยังว่าออกได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียวเดือนกว่าแน่เดือนหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่ง
วันนี้ว่าถือเก็บไปห้อย อืม
นั่นล่ะบ่ได้ฝันยาวปานใดดอกฝันซะหน่อย
ทะเบียนรถบ่ทัน ทะเบียนรถบ่ทันได้งวดว่าหันแม่ก็ว่าฝันน้อยๆฝันว่าเขาเจ้าเอาไก่มาให้ตัวหนึง
บ่
อืม
อืม
กับตี19บ่บอกว่าไก่ตายเนาะ
อืมก็
บัดว่าไก่ตายหนูตี 09แล้วเนาะ
มา เว้ากับบ่ว่าใกล้ตายได้เว้าให้
มันว่าไก่ตัว
เออ
ฟังน่ะ
ว่าแล้วว่ามื้อนั้นก็ว่าไก่
หนึงก็ตี 19 แล้ว
มีแต่ว่า
บ่ตายเนาะ
อืม
มีแต่
แต่ว่า
มีแต่ว่าเพิ่นเอาไก่มาให้ตัวหนึงว่าซ้ำนี่บ่ว่าไก่ตาย
ตาไก่ไม่ให้
อืม
มัน
อีเมียมักดีมักหาเจ็ดมาครับ
มักสิเอาอยู่
มีหมอนกับซอทางนี้แล้วติมื้อนี้วันอยากออกก็ทัดอ่ะโอ้ยส่องไหนเนาะ
นี่แหละนั่งสับลาบออกนำกันหมดเลย
เอ้ยออกนำกันหมดล่ะเนาะ
อยากออกแต่เนาะมา
อันนี้ออกกับมานางเป็นหยังมาบอกเลขได้
มาเขามาที่ละ
มามามา
เป็นหยัง
โอ้ยเลขมันก็มีตั้งเก้าตัวท่านละมันบ่หลายดอก
แต่ตัวดีบ่
มา
อืม
เข้าตัวอยู่
โทษสิบก็ได้
ว่าแต่จับมันถือ
ตัวใดอ่ะ
มื้อนี้บ่เอาติ
จับมันถือติล่ะ
อ้าวไปมักหนังให้ดูคันที่นอนอยู่ซื่อ
แล้ววันพ่อบ้านอยู่ข้างหลังอายุเท่าใดก็แม่ตอนเพิ่นตาย
อันนี้ได้ก็ลงเขา92โอ้62
62พ่อบ้านเป็นผู้ส่องไฟให้พ่อบ้านยืนอยู่ข้างหลังแต่ว่าพ่อบ้านตายเป็น10
อืม
ปีแล้วอายุ62 ปี อยู่ข้างโลก
เฮ้ยเฮ้ยว่าอยู่ข้างว่าท่านกูนอนอยู่ระวังเด้อสะกิดข้างขามมันสิโอ้ยากเด้งานน่ะ
ว่ามาโลดสิขอเลข
ยามกลางเว้นแสดๆมาโลด
มาโลด
สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่เห็นผีเป็นโต
คันอยากกินเหล้าคันอยากกินเหล้าคันอยากกินนั่นแนวมาเมาน่ะมาโลดสิ ซื้อให้กินมาแต่ให้ถือก
อืมเขาต้องให้เตียงเนาะ
แม่ติงฝันซ้ำนี่แมันบ่ค่ะ
อืม
นี่ล่ะบ่ได้ฝันยาวเลย
บ่มีคนเอาไก่มาให้แมันบ่แม่ เว้าหยอกเพิ่นเด้อค่ะสรุปว่าแม่ติงฝันงวดนี้ฝันหน่อยๆฝันว่า ขับมอเตอร์ไซค์ในความเป็นจริงครับบ่เคยขับเลยครับรถบ่เป็น
ตำรวจขั้นใหม่มันเลยฝันหารถ
ทะเบียนรถยังบ่มีรถเพิ่งออกมีแต่เลขกุญแจรถคือ057เฮาก็ตัดให้ 05 07 57แม่ติ่งเพิ่นว่าเพิ่นมัก 57พ่อบ้านเป็นคนที่เสียแล้วนะคะพ่อบ้านแม่ติ่งเสียไปเป็น10 ปีแล้วเพิ่นซ่องไฟหายเพิ่นยืนอยู่ข้างหลังอายุพ่อบ้านคือ62นะคะ
อ๋ออย่าว่าได้ส่งขึ้นมากุญแจเลย เอ้า ลุกไป มากันนั่นให้ด้วยเนี่ย วาย
แต่ว่าเลยพญาแซมอาจารย์แซม62มาอยู่
นี่ใส่ได้เนี่ย
เรียกว่าฝันเนาะโอ้
แล้วก็ขึ้นมาหด
เพิ่
ย
เงิน
อืม
เพิ่นหัวตาขึ้นพอ
พอคือ
นเขาจะคิดพ่อ
ว่าเลขรถเออเว้าเลี้ยงรถ
พ่อเลี้ยงรถเนาะอืม
เพิ่นว่าเว้าเรื่องรถมันเกี่ยวกับเลขอยู่ติเพิ่
ขึ้นมาเราเลยขึ้นพอ
เออ
น
เออ
รถออกจังซี่นะ
อ่า
โอ้ยนี่แท้มันตอนมันนี่เนาะ
ห่วยตะกี้มันก็มีแต่น้ำแล้ว
ตอนกับ
เออ
ก็มีแต่ห้อยยาสูบ
ตอนมันตากแดดเดียวคนละ
นี่แหละค่ะแม่มันมากันห้อยยานะคะ
แต่ว่าท่านตากที่บวมก็หนี
อาชีพบางมือก็มัดอวนมือใดอวนบ่มากก็คือล่ามาห้อยยานะคะห้อยไปยาสูบ
นี่มันตากแดดเดียวแล้วเลยว่าได้ปะได
เหตุงานสองสถาบันเด้อค่ะสถาบันหนึ่งคือมัดอวนสถาบันหนึ่งคือห้อยยาสูบ
แล้ว แล้วยาก็สิใส่อ้วนคือเก่านั่นแหละ
นะคะ
อืมบ่ถิ่มเนาะแม่เนาะ
บ่
ได้
คำมากอะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานลงไปสอนเขื่อนนะคะเพราะว่า
ได้
โอ้คนปูครัวหอยไปพุ่นล่ะ
บ้านเพิ่นติดเขื่อน
คนปู
ปั๊บ
อืม
ขอหอยไปพุ่นละ
ไปตากหนังซอยด้วยดิ
ถ้ามื้อใดไปสอนเอิ้นหนูเด้อหนูจะไปถ่ายคลิป
บอกมันตามแล้วว่ามันแนวว่าอะไร
คนปู
ท่าน
คนมักเบิ่ง
ขอหอยแซ่
บ่รู้ดอก
เนาะนะเนาะ
วๆล่ะอยู่ทาง
ปีก่อน
คนมักเบิ่ง
ตาก
บรรยากาศ
ปีก่อนแม่ละครับหลายๆเนาะปีนี้บ่มีบ่ครับ
แม่นแม่น
นี่มัน
มันน้ำบ่ทันหมู
โอ้นายท่านบก
ยังบ่มีเวลาไป
น้ำยังหลายอยู่
มันงานต่อเนื่องต่อเนื่องเลยบ่มีเวลาไป
ทั้งน้ำมันก็บ่ทันได้
พุ่นละแล้วยาพุ่นละแล้วยาแล้ว
พ่อบ้านแม่ติงแต่เพิ่นเสียมาเพิ่นบ่เคยเข้าฝันบอกเลขบ่แม่
บ่บอกแบบว่ามีแต่มายืนอยู่จังลูกฝันนี่ก็มายืนอยู่อั่นอยู่ตีนยามนอนเนาะแล้วก็
อืม อืม
จ้า
ยิ้มให้บ่ปากว่าหยัง
ครับ
แล้ว
ว่าลูกมาซื้ออายุก็ถูก
นนทิยาพารวย
บ่ อ๋
อืม
บอกกันไม่ใช่จิตเฮ็ดให้
อ
ถูกร้อยคูณร้อยงวด
เบิ่ง ในเด็ดโทรศัพท์อ่ะ
อืม
บ่บอกเลขที่ว่ามายืนอยู่ข้างล่างยืนอยู่ตีน
บ่เว้าบ่หยัง ลูกก็ว่ามีแต่ว่าบ่อีพ่อบ่บอกเด็กติซื้ออายุเพิ่นก็น่าก็ถูก
อืมหาได้สิ
ก็ถือ 62มันบ่แม่
อืม
ครับ
บัดห้างวดนี้ออก62นี่ว่าบ่ฮู้เด้อเนาะนาเนาะ
อืม เฮ้ยว่ามันจะบอกทั้งบนทั้งล่างเถอะล่ะ
เออบ่
ทั้งสองอันเลย
เลขกุญแจออกบน
บ่รับประกัน
นะ
เลขอายุพ่อออก
เลย
ล่างเนาะ
ล่าง นะมันยืนอยู่ข้างหลังบ่แน่เด้อพี่น้อง FC นะคะพิจารณาเด้อค่ะเลขมีซ้ำนี่เด้อค่ะคลิปนี้นะคะ3ตัวหางเดียว057ตัดให้เอาแบบว่าพลาด05
เออเออ
07 57เป็นตัวเน้นอายุพ่อบ้านเพิ่นที่เสียแล้วคือ62เพิ่นยืนอยู่ท้ายรถนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ผู้ใดมาอยู่ ผู้ใด
จัก
ผู้จังสิ ฮะ
บ่รู้จะมันไผ